โอ้โห ชุดโซโล่ของน้องลิซ่าโคตรสวย มาดูชุดตัวเต็มมีทึ่ง เนรมิตจากลลิษาบุรีรัมย์หรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องชุดของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ น้องสามารถเนรมิตจากเพลงลลิสาจากบุรีรัมย์ค่ะ มาจนถึงเดนมาร์กก็เลยว่าได้นะคะ ล่าสุดสมาชิก Blackpink นะคะ ก็ทัวร์ที่ยุโรปค่ะ ก็สมาชิกก็ทัวร์ต่อที่โคเปนเฮเกนนะคะของเดนมาร์กค่ะ น้องๆก็สามารถเรียกเสียงกรี๊ดลุกฮือจากฝรั่งยุโรปได้เป็นอย่างดีค่ะ สมาชิกก็โชว์ perform ที่ยอดเยี่ยมสมกับมาตรฐานอย่างขั้นสุด ส่วนน้องลิซ่าเองนะคะ ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะทำได้ดีในทุกๆเมือง ก็แม้แต่เมืองโคเปนเฮเกนนี้นะคะ ที่เดนมาร์กฝรั่งคือกรี๊ดดังมากๆนะคะ เรียกลิซ่าลิซ่าดังกันทั่วฮอค่ะ ในคอนน้องลิซ่าก็น่ารักมากเลย สดใสจริงไรจริงค่ะ entertain มาเต็มชาร์จแบตมาเกิน 200% ค่ะทำฝรั่งเดนมาร์กกรี๊ดดังไม่แพ้เมืองอื่นๆเลยละค่ะ ก็คอนในครั้งนี้นะคะลิซ่ามีการเปลี่ยนชุดการแสดงอีกแล้วค่ะทุกคน น้องลิซ่ามากับชุดโซโล่ที่สวยสง่าวิบวับทั้งเวทีค่ะ กับเสื้อ crop ครึ่งตัวกางเกงขาสั้น ที่เต็มไปด้วยรูปหัวใจความวิบวับ เพื่อเพิ่มความสว่างนะคะประกายบนเวทีสวยมากๆนะคะ สว่างเปล่งประกายจริต inner มาเต็ม 10 เต็ม 10 ไม่หักค่ะ และพอดูชุดนี้นะคะแฟนๆต่างก็ชื่นชมหนักมากค่ะ เพราะเป็นชุดที่เต้นโชว์หน้าท้องให้อารมณ์ถึงความหรูหรา มีความโดดเด่นวิบวับ ประดับคล้ายๆกับโซ่หัวใจจำนวนมากค่ะ ให้อารมณ์ดูย้อยๆ ซึ่งก็เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์นะคะ แอดก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับชุดของน้องในเพลงลาลิสาที่นำมาดัดแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนลุคทิ้งตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นของปาโกราเบนนี่ค่ะ ก็ราคาสูงถึง 16,600 ดอลลาร์นะคะ ก็ราวประมาณ 540,000 กว่าบาทไทยค่ะ ซึ่งก็เป็นภาพที่น้องลิซ่านะคะ ได้ยืนอยู่หน้าบนบัลลังก์ค่ะ ยืนสวยสง่าตรงหน้าเขาพนมรุ้งนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เหมือนกับน้องนะคะ เนรมิตชุดนี้ออกมาค่ะ ก็มาเป็นชุดที่คอนเสิร์ตที่เดนมาร์กนะคะ เพราะทางเครื่องประดับนะคะ ก็มีความวิบวับ ความลูกโซ่หัวใจนะคะ ที่นำมาติดเรียงกันเยอะๆแบบนี้ค่ะ ก็จะ mix and match ขึ้นมาก็จะได้เป็นชุดดังกล่าวนี้นะคะ ความสไตลิสต์ YG นี่สามารถเนรมิตรังสรรค์ขึ้นมาได้สวยงามเหมาะกับน้องลิซ่ามากๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้